เดี๋ยวนุ่งผ้ากันบ้างเดี๋ยวนิยมไม่นุ่งผ้ากันบ้างเดี๋ยวก็จะกลับนิยมมานุ่งผ้ากันอีกก็ได้ที่เขาไม่นุ่งผ้ากันนั้นเขาก็คงคิดว่ามันเป็นความสุข เขาต้องการความสุข แต่ในที่สุดมันก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าเป็นความสุขมันก็หันกลับมานุ่งผ้าอีก นี่มันเสียเวลา ในอำนาจที่ว่า ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมความทุกข์คืออะไรความสุขคืออะไรธรรมะคืออะไร กิเลสคืออะไรล้วนแต่ไม่รู้ ขอให้มีธรรมะ เป็นหลัก มีคำว่าธรรมะเป็นหลักและมีการปฏิบัติธรรมะเป็นหลักมีผลของธรรมะเป็นหลัก ถ้าบ้านให้มีศาลพระภูมิไปเรียกเสียใหม่ว่าเรือนพระธรรม การที่ไปเรียกว่าศาลพระภูมินะมันผิดยี่ห้อว่าเป็นคนโง่คนไม่รู้ ไม่รู้จักที่พึ่งกันแท้จริง ศาลพระภูมินั่นแหละไปเรียกเสียใหม่ว่าศาลพระธรรมเรือนพระธรรม ให้พระธรรมนี่มันเป็นหลักอยู่ที่บ้านเรือน จะใช้ชื่อว่าพระภูมิก็ได้ คำว่าภูมินี่แปลว่าแผ่นดิน แผ่นดินแปลว่ารากฐานพื้นฐานอันล่างสุดสำหรับรองรับ ที่เรามีธรรมะนั่นแหละเป็นเหมือนแผ่นดิน มีธรรมะเป็นเหมือนกับเครื่องรองรับเหมือนแผ่นดิน ทีนี้ศาลนี่ก็คือศาลพระธรรม แต่ ให้มีความหมายอย่างเดียวกับแผ่นดินเรียกว่าศาลพระภูมิ แต่อย่าถือความหมายเหมือนกับที่เขาถือถือกันศาลพระภูมิเป็นที่อยู่ของผีของอะไรอย่างหนึ่ง แต่เป็นผีที่ช่วยตัวเองก็ไม่ได้ นกกระจอกมาขี้รถก็ไม่ทำอะไรสุนัขไปเยี่ยวรถก็ไม่ทำอะไร แล้วจะไปพึ่งผีอย่างนั้นได้อย่างไร ก็ต้องพึ่งพระธรรมเป็นศาลของพระธรรมคือความถูกต้อง ทำศาลพระภูมิไว้สวยใหญ่กันทั้งนั้นไปเรียกชื่อเสียใหม่ว่าศาลพระธรรมหรือเรือนพระธรรม ให้จิตใจมันเปลี่ยนไปว่าเราจะยึดพระธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่ใช่ผี หรือเทวดาอะไรชนิดนั้น ไม่ต้องเซ่นด้วย ข้าวปลาอาหาร แต่ต้องเซ่นด้วยการปฏิบัติชอบด้วยกายวาจาใจของเราเอง ถ้าจะเซ่นพระธรรมก็ต้องเซ่นอย่างนั้น เราก็มีเรือนสวยๆแล้วนะให้ว่าบ้านนี้มันมีเรือนพระธรรมก็แล้วกัน เมื่อรังเกียจที่จะเอาไว้ที่ บนเรือนก็ว่าที่ศาลพระภูมิข้างล่างเรียกว่าศาลพระธรรม เป็นวัตถุสะดุดตาอันหนึ่ง ให้รู้ว่าเรามีเรือนพระธรรม หรือว่าถ้าคนต่างประเทศเข้ามาเห็นเรือนนี้ถามว่านี่อะไร ก็บอกว่าเรือนพระธรรม ถ้าคนอื่นเรียกว่าศาลพระภูมิเราก็แปลความหมายขึ้นใหม่ ว่าภูมิคือพื้นฐานที่จะช่วยไม่ให้ตกจมลงไปได้นั่นคือพระธรรม อาตมาอยากจะขอร้องอย่างนี้ ไม่ต้องรื้อทิ้งเพราะว่าซื้อมาแพง แต่เพราะว่ามันสวยดีอยู่แล้ว ก็ให้ความหมายที่ถูกต้องว่ามันเป็นเรือนพระธรรม ที่พูดนี่ก็หมายความว่าต้องการให้อะไรอะไรมันไปรวมอยู่ที่พระธรรมทั้งหมดข้างนอกข้างในข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่าง ให้มันรวมอยู่ที่คำว่าพระธรรมคำเดียว แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือที่กายที่วาจาที่ใจแหละจะต้องมีพระธรรม ที่ข้างนอกให้มีพระธรรมจะได้ช่วยกันทั้งข้างนอกข้างในทั้งทางตาทางหูให้ได้เห็นได้ยินเป็นเรื่องของพระธรรมไปหมดมันก็ดี ทีนี้เราอาจจะทำได้ โดยใช้ ความเจริญความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ที่เขาใช้เพื่อเชือดคอตัวเอง เราเอามาใช้เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่พระธรรม ที่จะช่วย ให้เราพ้นทุกข์ ไอ้พวกที่เขาก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์หลงไหลอย่างวัตถุนั่นเขาก็มี ไอ้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เพื่อจะทำลายเขาเชือดคอเขาให้ตายไปเลย นี่เราเอามาใช้หรือว่ายืมมาใช้ในลักษณะที่ตรงกันข้าม ทั้งเครื่องมือสมัยใหม่วิเศษอะไรต่างๆนานาอย่างที่ใช้กันอยู่เดี๋ยวนี้เช่นไมโครโฟนนี่ ไม่ใช่ร้องเพลงบ้าๆบอๆใช้สำหรับ พูดเรื่องพระธรรม เครื่องบันทึกเสียงนี่ไม่เอาไปบันทึกเพลงสำหรับเต้นรำกันแล้ว เอามาบันทึกพระธรรม นี่ยกตัวอย่างอะไรก็ตามที่มันเป็นความก้าวหน้าของสมัยใหม่นี่เอามาใช้เพื่อประโยชน์แก่พระธรรม จะได้คุ้มครองสัตว์โลก คนอื่น คนอื่นเขาไม่ใช้ ให้เรามันก็จะใช้ เพราะว่าเรารู้จักใช้ เมื่อมีพระธรรมแล้วมันก็ไม่มีทุกข์มันคุ้มครองได้หมด นี่เอามาเอาชีวิตเป็นเดิมพันยืนยันอย่างนี้ไม่เชื่อก็มา มาปรับเอาอาตมา ว่าพระธรรมนี่อย่างเดียวเท่านั้นนะที่จะคุ้มครองได้จะช่วยได้อื่นไม่มี แต่ต้องเป็นพระธรรมที่ถูกต้องรู้ถูกต้องเข้าใจถูกต้อง พระธรรมอย่างยิ่งพระธรรมอย่างสูงสุดนั่นก็คือ พระธรรมที่ทำให้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรโดยความเป็นตัวกูของกู พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ คือ แปดหมื่นสี่พัน ข้อ แปดหมื่นสี่พัน เรื่อง สรุปแล้วเหลือเป็นใจความสั้นๆเพียงประโยคเดียวว่าไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูของกู และจิตก็ไม่ได้ยึดมั่นอะไรเป็นตัวกูของกู มันก็ เป็นความสงบสุขลงไปทันทีความทุกข์ทั้งหลายหายไปหมดเพราะไม่ได้ยึดมั่นอะไรโดยความเป็นตัวกูของกูไม่เกิดกิเลสไม่เกิดความหิวเป็นเปรตไม่เกิดอะไรทุกอย่างที่เป็นความทุกข์ นี่เรียกว่า ธรรมะที่แท้จริงช่วยได้ทั้งอย่างนี้ไม่มีตัวกูของกู ไม่มีตัวตนของตน ถามว่าถ้าอย่างนั้นมีอะไร มันก็มีอิทัปปัจจยตา นี่เป็นคำใหม่บางคนฟังไม่รู้เรื่องว่าอะไรแต่ว่ารู้หลายคนก็รู้เรื่องขึ้น เพราะอิทัปปัจจยตาคือธรรมชาติอันแท้จริงเป็นกฎตายตัว ว่าสิ่งต่างๆเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เป็นเพียงธรรมชาติที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของธรรมชาติ ไม่อาจจะถือเอาเป็นตัวกูของกูหรือเป็นตัวตนของตนจึงมีแต่อิทัปปัจจยตา เรื่องนี้พูดกันเป็นเรื่องใหญ่ สิบกว่าครั้งเป็นเรื่องใหญ่ๆครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่พูดอีก แต่ใจความมันอยู่ที่ว่า ให้เห็นเป็นธรรมชาติเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นี่เรียกว่าพระธรรมหัวใจของพระธรรมถ้าใครมีหัวใจของพระธรรมคนนั้นไม่มีความทุกข์ ยกตัวอย่างว่าอะไรมันมาให้กลัว ก็ไม่วีดวาดโวยวายตายแล้ว ไล่มันไปว่าอิทัปปัจจยตาเนี่ยมันออกมาในลักษณะอย่างนั้น มันเป็นอิทัปปัจจยตา มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงออกมา แล้วก็ดูก็น่ากลัวสำหรับคนโง่แต่ไม่น่ากลัวสำหรับคนที่รู้จัก สิ่งใดที่มายั่วให้รัก ก็โพล่งออกไปว่าอิทัปปัจจยตาสิ่งใดมายั่วให้โกรธ ก็โพล่งออกไปว่าอิทัปปัจจยตา ที่จะมาทำให้กลัวก็อิทัปปัจจยตาไม่มีอะไร อิทัปปัจจยตาคำเดียวเป็นธรรมะอันศักดิ์สิทธิ์สูงสุดป้องกันได้หมดคุ้มครองได้หมด ไล่ผีได้ทุกชนิด พอเราเจ็บปวดขึ้นมา ไม่เป็นเป็นไข้ไม่สบายร้องครางโอ้ยจะตายแล้วโอ้ยตายแล้วนี่มันคนโง่ คนฉลาดมันจะพ้นออกไปว่าอิทัปปัจจยตา แล้วมันหายเจ็บ มันบรรเทาเจ็บมันหายเจ็บ อิทัปปัจจยตาเพราะความที่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เราเป็นไข้ไม่สบายเจ็บปวด มองเห็นอิทัปปัจจยตามันก็ระงับลงเย็นลง ไม่นอนครางอยู่ว่าโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วบ้างอะไรบ้าง ไปบนบานผีสางเทวดาช่วยทีช่วยที บางทีก็ตายเลย เพราะไปรดน้ำมนต์ ตกใจก็ร้องไหว้กันทั้งนั้นแหละนี่ ธรรมชาติธรรมดามันเป็นอย่างนี้ ใครบ้างที่ว่าพอตกใจแล้วร้องว่าอิทัปปัจจยตาแทนที่จะร้องว่าไหว้ ถ้ายังร้องไหว้อยู่ยังเป็นพุทธบริษัทนิดเดียวหรือไม่เป็นเลยก็ได้ ถ้าอุทานออกไปว่าอิทัปปัจจยตาเนี่ยเป็นพุทธบริษัทเต็มตัวเลย เมื่อเสียใจก็เหมือนกันนะมันก็ไม่ต้องมา ร้องไห้อยู่ มันอิทัปปัจจยตาก็หายเสียใจหายร้องไห้ ทุกอย่างจะพอใจก็ดี จะผิดหวังก็ดีฟังข่าวร้ายก็ดีได้ข่าวดีก็ดี ถ้าปากมันโพล่งออกไปว่าอิทัปปัจจยตา และคนนั้นเป็นพุทธบริษัทสูงสุด อาตมาเอามาพูดให้ เป็นที่รู้จักกันเสียที ว่าสิ่งที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดของพระพุทธเจ้า ที่ประทานให้แก่เราทั้งหลายนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา ถ้าเป็นความรู้ก็รู้ว่าเป็นอิทัปปัจจยตา ถ้าปฏิบัติก็คือความไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูของกู พอมีสิ่งนี้แล้วก็ หมดปัญหาแล้วคนเราจะไม่มีความทุกข์ถึงจนก็แก้จนได้โดยกฎอิทัปปัจจยตาคือทำให้มันถูกวิธีเข้ามันก็แก้จนได้ร่ำรวยขึ้นมาเนี่ยด้วยอิทัปปัจจยตา นี่คนที่มันทำผิดกลับจนลงไปก็เพราะใช้อิทัปปัจจยตาฝ่ายผิดอิทัปปัจจยตาฝ่ายเสื่อม ใช้อิทัปปัจจยตาฝ่ายเจริญก็เจริญใช้อิทัปปัจจยตาฝ่ายหลุดพ้นว่างไปเลยมันก็หลุดพ้นว่างไปเลย เนี่ยที่ ศาลพระภูมิควรจะเขียนไว้ว่าอิทัปปัจจยตาด้วย เพราะว่าเราให้เป็นเรือน ของพระธรรม